ปาตังปจิเสวามิเนวะเวายนามตังยนามามตังยนามวิปัสนายยาวัติยวิมาสสกายยสัจติยยาปันายยวิเิตุปารติยารรมมัจจริยานุขา

วันตมานันตาุมมาตมเวยดงติตัางทีววรางตุขะโกนชะโวชะโวคาโลตาตุมมัะโวนิสัตโตนิชโยโสโยสัพานิปันไิมานิเกวารานิอจิโวชนิยานิอิมันโวติกายงปตวะอธิบยจิโวชนิยานิ ตาปัจญะวาตัมนัณตาสุมาตเมยวิจารยติตังปินาปาโตธาตุปะนจ้สปวจะาปักลาวนตาสุมาเาปวนิสาตจ้นิเทียวสุนยาสาโทปัญายปินนปาโตอจิโกชนิโยอิมังโคติกายงปะตวาอจิวิยติโก ยาณียาขาปัจะยังบวาตัานันตุมากตะเรเวยต่ติตังเสนาสนาคตุขโกญะโุโกกะโลนาตุมหะโกนิสาตอนิเชียววุสุนยสัพพานิปนนิมานิเสนาสนานิอจิโกจนียนี มโกนิกายังปัตตวะอติวิยทยโกจนียานิกายนิยัญนาปัจยังภาวะตัณมานานุมาณตเมวิไอตังยติตังกิลานะปัจญายเตยสัจปรีคารจงชะโคจัปปุคาโลตาตุมาตะโคนิสาตอนิเชววุสุญโยสั เรีคาโลอะติโกจชนิโยอิมังโัวจิกายันตะตตาอริวิยะิโกวชนิโยชายาตินอัตตยะอภัยเวกิตวายาเจวัรังปริปุตตังตังยาวะเ เชานตาอาจฉมยาาจเจวิตวายวปินนปาตอกริปโซนิวัวายนมาายนามันตยนวิปุสันายยาวัตเิมสกายาสัจติายาปนายรหสารตรมมรยนว ตันตัยาวะเทียวสิตาสัมพติการตายาวุนตาสัพติการตายาดังสัมลักขสวาคตาปิเรียมตมปัตสัมปส Ngā Waiapa จเวกิตาปาอโยเนอากัปโกครติโยติปะปิเตนะเบหัปัจเจเวกิตาปะกาจินโนเมอาตาเสระตอ๊ สาัสดีอติปาปะิตเตยนานทางปัจเวกิตาปัสัเปหิมิิเยิมันนาเปยินานาภาวนาปาววติปาปะิตเตนะาบินทางปัจเวคิาปังรมสโรรมะอายาตวรรมโยนีกรรมะว กามปติสารนยังกรมบารียาสุนิกรยานาวาคากังวาตาสทายาตวิเวสามีจิตาปจิตยนนาบินทางปจเวกิตากาคตาโมตตาสเมรติิเทวาเยทิปตาตินีบาปจิตนนาบินทางปจเว ปังาคินุโคหังสุญญาคาเรีาอภิรมามิจิปาปจิตเตอนะเป็นทางปัจเจเวกิตาปังอาคินุโคเนโอตาริมานวสตามาอาลัมมารียานัาตาจนวิเชยชวะติกตโตหังปัจเจเมกาเลยาสครมาจารียิปุตโตนัมมังโมคะเร ยนนาเป็นทาพปัจเเวกิตาปาอิเมฆวเคะหพกเวตตักรรมมาปาปิเทนะาเป็นทางปัจเจเวกิตาปาริสัพพะภาโคภวติเวปวัตโตตราภราภวนาภคกจิวันติยมิตานันตตวปฏิยังยังชนะปารังยามิ จดหอดิโยเมตานาตัวปฏินาจราปตหันตินาติมานิตติขาติยพเพอมเตรติยมีานาตัวปฏิอกตัตสารังเต ปวดปับเตโ่ชังวางทาวปวันตนายโสติเตีจมยาปวติโยมิตานังนัตตวปฏิอางิีตาปัรติเาวตาววรโรจติสิริยาอาชัโตวติโยเมตานังนัตตวปฏิฆา ติตอนนรอจุตอนปฏิทังรปฏิโยมิทานานัตัวปฏิวิรนณโมระซาตานิโกตมิวมารุตตอิตานาปัสสทิโยมิตานานัตัวปฏิยตอาติยสวิชยอนัโม บาวเก k ปยาเกนาเกวิเสภูเตอัพระมมรณเนนนาวาสักปสมาบรณามุตโตสเปตตวะ โัวชางพานางวาชนากรุงกเรศังเทสนางจต

พัจจุบันกุณางุราระสมิภะท่าเมตตาุระาระสมิะสังกานังตุโระกัมพิยังพิวันใจเยสัพพสตสสะพโสเสสะพรสัสะพายสัพพราะเเดียจันไรวิวันใจ าระเมิบปัสสังปานาทุปปะโรขปพยางมิวาญใจเยสพพตุสปะโสสพพโรสปพไัยสพะครอสเนียจานร พระขราแม่ตังขาสิรัสมิพระสังฆานางลูกพรรัพะาวิวันใจเยสพพตุสพพโสสพโรสสพะกสยสพะโรสเนียยังไรวิวันใจเย รัรเม,ม,ม,มปีประเมตาหริยรัศมีขังววานางทุกรมสัพยาวิวันใจเยสัพุสสัพโดสัพโรสัพัยสัพเร,ร,ร,ราะเดียจังไรวิวันใจเยสัพตาังสัพ สัมเมธตัสงฆานังทุกขโรท้าพยังวิวัตใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพะไสสัพพะรสเนียรยัง ายาประสมิะบุตะคุณนงบายาประสมิบพะทะเมตตาภายาประสมิบปัจังฆานังลุการวะปยังวิหวานใจยสัพปะทุสัพพโสสัพปโรสัพพภัยสัพปะราะหทเดียจันไรวิหวานใจยสัพปะ สมิปสังขานางัออางโลกะร้อสัพายังวิวันใจเยสัพปทุสัพพโสสัพพโรสสัพพายสัพพารสทนเถียงจังไรวิวันใจเยย วรสัปปายสัปาะโรสเนียอยังไรวันใจเยสัพพานันสัป สัพพโรสัพพายสัพพะโสอริยยัมไริวันใจเยสัพพะทานัสัพพะระพังภวันตุเมระขันตุสุระขันตุปัตตวีรัสมิภะพุทธคุณนาปัตตวีรัสมิระดมเมตังปัตตวรัสมิะสังฆานานลุกขโรองพภัยัมวิวันใจยย ปะทุสัพโสสัพพโรสัพพไลสัพพรตเดียจันไรวิวันใจเยสัพ